ทำไมถึงเลือกที่นี่
โรงเรียนวรพัฒน์เนี่ยนะครับให้นักเรียนได้ทำในสิ่งที่เขาอยากทำนะครับส่งเสริมนะครับให้เขาลองว่าไอ้แต่ละอย่างเนี่ยมันทำอย่างไรนะครับทำจริงนะครับมีห้องแลบมีห้องปฏิบัติการนะครับซึ่งข้อมูลในทางวิทยาศาสตร์ก็บอกเราแล้วครับนะครับว่าการเรียนโดยการท่องจำเนี่ยเราจะเรียนรู้ได้นะครับนักเรียนเนี่ยจะเรียนรู้ได้แค่ 10-20% นะครับแต่ว่าถ้าเป็นการดำเนินการในห้องเรียนโดยใช้การปฏิบัติงานให้เขาได้ลองทำจริงเนี่ยการเรียนรู้เขาจะถึง 70-80% นะครับอันนี้ก็คิดว่าการดำเนินการโดยใช้การทำจริงเป็นหลักเนี่ยนะครับได้ทดลองทำเนี่ยก็ถือว่าเป็นวิธีที่ถูกต้องนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ควรจะทำในระดับประถมนะครับอนุบาลนะครับ
ตัวเองก็คิดมาตลอดว่า เป็นโรงเรียนในฝันของลูกของเรา จุดสำคัญเลยนะครับ ก็คือที่เลือกที่นี่ก็คือเรื่องของการเรียนรู้แบบบูรณาการนะครับ การได้ใช้ชีวิตตามวัยนะครับ ได้มีโอกาสในการทำกิจกรรมหลาย ๆ อย่าง
ที่วรพัฒน์ตอบโจทย์ในเรื่องของบรรยากาศสภาพแวดล้อมนะครับ พื้นที่กว้างนะครับ แล้วก็อากาศดีนะครับ คิดว่าสิ่งตรงนี้ตอบโจทย์ในเรื่องของการให้ลูกมาเรียน ความประทับใจเป็นพิเศษก็คือ มันเป็นความจริงใจนะครับ แล้วก็มิตรภาพระหว่างทางโรงเรียนนะครับ แล้วก็ครูผู้ปกครองพ่อแม่แล้วก็นักเรียนในหลาย ๆ มิตินะครับ
Of course, that later I was impressed by the teachers who are so kind and so patient with the kids, and they offer a safe and secure atmosphere. When my kids went to primary school, the quality of education and the way of teaching, the active learning and problem-based education, that is very important to develop kids' skills for the future, because they need to know how to work, how to solve a problem in the future. I was impressed that my kids can plan in advance when they want to do something, can design, can do a drawing, can think about and then implement their ideas. It's not only that the imagination, but also the education.
And I liked the education, that it was fun and not strict, that it was exploratory. They got to learn what they wanted, what they were interested in, and do that kind of activities. One of the biggest changes is his behavior. He learned a lot of things that he does on a daily routine that we were just doing around him or doing for him. And now he starts doing it, and it's really amazing. So he's definitely grown up and become more self-efficient.
การเรียนเนี่ยที่เป็นการฝึกในกระบวนการคิดนะฮะไม่ได้มุ่งไปในแง่ของ การท่องจำหรือว่าการหมกมุ่นหรือว่าการมุ่งเป้าไปยังเรื่องของวิชาการ นอกจากนี้ครับเรื่องของกิจกรรมที่ทำให้เด็กกล้าแสดงออก
ฟังวิสัยทัศน์นโยบายของผู้บริหารว่าจะนำโรงเรียนเนี่ยไปในลักษณะรูปแบบไหนแล้วก็ทิศทางใดพอเราได้ฟังแล้วเนี่ยว่าโรงเรียนเนี่ยเน้นผู้เรียนเป็นจุดศูนย์กลางคือให้ความสนใจกับ ตัวนักเรียนด้วยผ่านกิจกรรมต่างๆเราก็เลยคิดว่ามันน่าจะเหมาะกับยุคปัจจุบันครับ
ที่นี่วรพัฒน์